ตอนนี้มาอยู่บริเวณที่สถานีรถไฟหัวหินนะครับ อาคารหลังเดิมนะ ก็หลังจากวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับที่ผ่านมามีการย้าย สถานีรถไฟหัวหินนะครับไปใช้อาคารหลังใหม่นะ อยู่บริเวณด้านนู้นนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นอาคารประวัติศาสตร์นะ อาคารหลังนี้ก็จะเป็นอาคารจตุรมุขนะครับชื่อว่า พระพา มหามงกุฎนะครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะ ก็แต่ก่อนประจำอยู่ที่ พระราชวังสนามจันทร์นะครับ ก่อนถูกยกมา ไปที่สถานีรถไฟหัวหินนะ ก็คงความสวยงามไว้เหมือนเดิมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอาคาร ที่พักคอยผู้โดยสารนะครับแล้วก็จุดจำหน่ายตั๋วรถไฟ บรรยากาศก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปเก็บ ภาพความทรงจำนะฮะ หลังจากเปลี่ยนไปใช้ สถานีอาคารหลังใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดู ภายในบริเวณอาคารหลังใหม่นะครับ ก็จะนั่งขบวนสองหกสองกลับกรุงเทพนะครับ ระหว่างนี้ก็เดินชมบรรยากาศ รอบๆภายในสถานีนะ ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณที่สถานี หัวหินหลังใหม่นะครับ ก็อยู่ห่างจากสถานีหัวหินหลังเดิมไม่ไกลเท่าไหร่นะ บริเวณนี้ก็จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ สำหรับขบวนรถสายใต้นะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามช่องนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตารางขบวนรถนะฮะ ทั้งขาเข้ากรุงเทพแล้วก็ขาออกกรุงเทพนะฮะ ก็จะมีผู้โดยสารมานั่งรอขึ้นขบวนรถนะครับ
การบริการโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหินแต่ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีหัวหิน
ด้านนู้นก็จะเป็นจุดขึ้นชานชาลา
ขบวนโดยสารสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถอย่างถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
ขบวนรถต่างๆนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสลานั่งปรับอากาศขบวนที่สี่ศูนย์
เดี๋ยวเราก็จะเดิน
ต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
พารีวิวด้านบนนะครับ ระหว่างรอ ขบวนรถกลับมานะฮะ
Attention
ก็ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับ
Is the Special Express Train train number forty from สุราษฎร์ธานี
ก็มีผู้โดยสารมารอขึ้นขบวนรถค่อนข้างเยอะนะ
to กรุงเทพ